มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ มามะมามะ วันนี้นะจ๊ะเจเจเลือกหนังที่สร้างมาจากการ์ตูนมังงะชื่อดัง รับรองว่าสนุกถูกใจแน่นอนจ้า เป็นเรื่องราวของอิจิโจราคุ ลูกชายคนเดียวของหัวหน้าแก๊งยากุซ่า แต่เขาเนี่ยนะ กลับเป็นคนที่ไม่มีความรุนแรง แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่เป็นยากุซ่าเอาซะเลย เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนักเรียนม.ปลายอันสุดแสนจะธรรมดาธรรมดา จนกระทั่งวันหนึ่งมีนักเรียนใหม่เข้ามา ชื่อคิริซากิ จิโตเกะ ลูกสาวของแก๊งมาเฟียบีไฮฟ์เข้ามาเรียนที่เนี่ยนะ เขาก็ไม่ถูกชะตากับเธอเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อแก๊งมาเฟียบีไฮฟ์มารุกรานถิ่นยากุซ่า จนเกิดการวิวาทขึ้น เพื่อหยุดยั้งสถานการณ์นี้นะ ราคุจึงต้องแกล้งเป็นแฟนหลอกๆกับจิโตเกะ ว่าแต่เรื่องราวความรักปลอมๆของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป พวกเธอไปดูนะจ๊ะใน NISEKOI False Love วันพฤหัสบดีที่ 22 ธันวาคม เวลา 2 ทุ่ม ทางช่อง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 เรื่องเนี้ยรวบรวมเหล่าไอดอลคนดังไว้มากมายเลยนะ พลาดไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้เจเจไปแล้วนะ บ๊ายบาย